เสือขาวตัวหนึ่ง คุกเข่าลงต่อหน้าล่าหุมหลาทิกเถากลางป่าต้องห้าม ในคืนฝนตกหลังจากความแห้งแล้งยาวนานกว่า4 เดือนชายคนหนึ่ง ผู้ที่นำอัฐิบิดาเข้าป่า ได้ทำสิ่งใดกันแน่ถึงทำให้ป่าไม่โกรธ แต่กลับปลุกการฟื้นคืนให้ตื่นขึ้น ขอต้อนรับคุณลุงคุณป้าทุกท่าน เข้าสู่สุขใจในบั้นปลาย ช่องที่แบ่งปันเรื่องราวสุดลึกซึ้ง เต็มไปด้วยมนุษยธรรม ความลึกลับ และหัวใจของผู้คน ที่เปี่ยมด้วยบุญคุณและการเสียสละ หากท่านเคยเชื่อว่า ดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับจะกลับไปยังที่ที่เขาเคยเป็นเจ้าของแท้จริง เรื่องราวในวันนี้จะทำให้ใจของเรานิ่งเงียบไปหลายนาทีขอเชิญคุณลุงคุณป้ารับฟังไปพร้อมกัน และอย่าลืมกดติดตามช่อง แชร์เรื่องนี้ต่อ เพื่อส่งต่อบทเรียนอันล้ำค่าในชีวิต ประเสริฐ ปีนี้อายุ 45 ปี อาศัยอยู่ลำพังในบ้านไม้หลังเล็ก มุงสังกะสีเก่า ที่ตั้งอยู่ริมหมู่บ้านบ้านวังลม จังหวัดเลยทุกเช้า เขาเริ่มวันด้วยการก่อไฟ เลื่อยไม้ ทำโต๊ะ ซ่อมตู้งานเดิมซ้ำๆราวกับลมหายใจเขาเป็นช่างไม้ที่มีชื่อเสียงในละแวกนั้น ไม่ชอบพูดมาก ไม่ค่อยสุงสิงกับใครบางคนว่าเขาขรึมเพราะเก็บตัว บางคนว่า นับแต่คุณตาทองดีจากไป เขาก็ไม่เปิดใจให้ใครอีกเลย ประเสริฐใช้ชีวิตทั้งชีวิตอยู่กับพ่อคุณตาทองดี ชายแก่ผู้ประหลาดที่คนทั้งหมู่บ้านทั้งเกรงและเคารพเขาเคยเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ระดับสูงที่เขตอนุรักษ์ภูลุง แต่หลังเหตุการณ์หนึ่งที่ไม่มีใครเข้าใจ เขาก็ลาออกเงียบๆ ทิ้งเมือง กลับเข้าป่าตลอด 30 ปี เขาใช้ชีวิตอย่างฤาษีในป่าลึก ไม่มีภรรยา ไม่มีลูก ไม่มีการติดต่อกับใครจนกระทั่งแก่เฒ่า สุขภาพถดถอย เขาจึงยอมกลับมาอยู่กับลูกชายในบ้านที่สร้างไว้ริมป่า ห่างไกลจากใจกลางหมู่บ้าน ใครๆก็ว่า คุณตาทองดีมีหัวใจเย็นเฉียบดั่งหิน แต่ไม่ว่าเป็นหรือตาย เขาจะไม่ทิ้งป่าถ้าใครพูดเรื่องตัดไม้ เปิดถนน เขาจะจ้องตาเขาเหล่านั้นตรงๆ ด้วยแววตาแข็งลึกดั่งรากไม้ที่หยั่งลงใต้ดินตอนยังมีชีวิต เขามักพูดกับประเสริฐเสมอว่า ป่าไม่ต้องการคนเฝ้า ป่าต้องการคนที่ไม่ทำลายแต่คำสั่งเสียสุดท้ายต่างหากที่ทำให้ประเสริฐไม่มีวันลืมคืนนั้น ขณะลมหายใจแผ่วเบา เขากุมมือประเสริฐแน่น พูดเพียงว่า อย่าฝังพ่อที่หมู่บ้าน จงนำอัฐิพ่อกลับไปยังที่ที่พ่อเคยสาบานไว้ ประโยคนั้นไม่ได้งดงาม แต่หนักหนาดั่งหินและประเสริฐรู้ดีว่าคำของพ่อเขาผู้ที่ฝากชีวิตทั้งชีวิตไว้กับผืนป่าไม่เคยเป็นเพียงลมปาก ไม่มีเสียงกลอง ไม่มีพวงหรีด ไม่มีแม้แต่เสียงสวดส่งวิญญาณเช้าวันนั้น ขณะที่หมอกยังลอยคลุมยอดหญ้า ประเสริฐสวมเสื้อกันฝนสีซีด แบกตะกร้าไม้ไผ่เก่าๆไว้บนหลัง ข้างในมีโถอธิซามิกห่อด้วยผ้าสีน้ำตาลที่ขอบเริ่มขาดเขาออกจากบ้านเงียบๆ ไม่บอกใคร ไม่ขอให้ใครส่งมีเพียงสองขาของเขาที่รู้เส้นทางป่าเหมือนเลือดที่จำทางกลับสู่หัวใจ และคำสัญญาที่ยังไม่ถูกทำให้สำเร็จ เขาไม่เดินตามทางเก่าที่ชาวบ้านใช้เข้าสู่ป่าแต่เลี้ยวไปตามทางแคบที่ตัดผ่านทุ่งนาลัดเลาะตามแนวหินที่เต็มไปด้วยตะไคร่เส้นทางที่พ่อเคยพาเขาเดินตอนเขาอายุ6 ขวบเขาเดินลึกเข้าไปในป่าภูลุงที่ซึ่งไม่มีใครเข้าไปนานหลายปีที่ซึ่งเคยมีต้นไม้ใหญ่สามง่ามที่พ่อเขาเรียกว่าสามยอดที่ที่คุณตาทองดีเคยพูดเสมอว่าจะกลับไปอยู่ ท้องฟ้ามืดครึ้มแสงสว่างถูกบังด้วยพุ่มไม้หนาแน่นเมื่อถึงต้นสามยอดประเสริฐยืนนิ่งอยู่พักหนึ่งใต้ฝ่าเท้าเขาคือพื้นดินสีน้ำตาลชื้นกลิ่นใบไม้ผุข้างๆคือลำห้วยแห้งเหลือเพียงก้อนหินเกลื่อนกลาดและคราบตะไคร่จางจากกาลเวลาเขาวางโถอัฐิลงเงียบๆปัดใบไม้แห้งออกเบาๆแล้วคุกเข่าลงข้างหลุมศพไร้ชื่อไร้ป้ายมีเพียงต้นไม้ที่พ่อเขาเลือกไว้ล่วงหน้าเพื่อพักผ่อน ในขณะนั้นเองลมก็หยุดพัดความเงียบแผ่ไปทั่วเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจแล้วจากพุ่มไม้ฝั่งตรงข้ามลำห้วยเงาร่างใหญ่สีขาวปรากฏก้าวออกมาอย่างช้าๆสง่างามไร้เสียง เป็นเสือ แต่ไม่ใช่เสือโคร่งสีทองอย่างที่คุ้นตามันเป็นเสือขาวตัวสีขาวราวหิมะดวงตาลึกล้ำราวกับปายามค่ำคืนมันไม่คำรามไม่เดินเข้ามาอย่างนักล่าแต่มันอ้อมไปทางขวาแล้วค่อยๆลดตัวลงคุกเข่าต่อหน้าโถอัฐิศีรษะก้มต่ำดวงตาหลับพริ้มราวกับกำลังทำพิธี ประเสริฐไม่ไหวติงลมหายใจติดอยู่ในลำคอเขาไม่กล้ากระพริบตาไม่กล้าขยับภาพที่เห็นกลางป่าต้องห้ามใต้ต้นไม้สามง่ามข้างโถอัฐคือสิ่งที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นตลอดชีวิต1 นาที2 นาทีแล้วเสือขาวก็ลุกขึ้นหันหลังกลับเดินหายไปในพงไม้ราวกับไม่เคยปรากฏตัวมาก่อน แต่ใต้ฝ่าเท้าของมันตรงจุดที่เคยคุกเข่าดินยังคงยุบตัวลงเป็นรอยกรงเล็บลึกและในใจของประเสริฐตั้งแต่วินาทีนั้นก็มีความรู้สึกประหลาดบางอย่างผุดขึ้นมาบางทีพ่อของเขาอาจจะได้รับการต้อนรับจากป่าจริงๆคืนนั้นทั้งหมู่บ้านบ้านวังลำเงียบงันเหมือนทุกคืนท้องฟ้ายังคงแห้งแล้งแผ่นดินแตกระแหงต้นไม้ในหมู่บ้านสีจางไรร่วงเป็นหย่อมๆจากภัยแล้งที่ลากยาวมากว่า4 เดือนไม่มีใครคาดหวัดงออะไรจากฟ้าแต่เมื่อนาฬิกาเข็มยาวเพิ่งแตะข้ามเที่ยงคืนเสียงประหลาดก็ดังมาจากทางภูเขาเสียงของหยาดน้ำแรกที่กระทบหลังคาใบไม้ซึมลงดินแห้งแตกร้าว ฝน ไม่มีใครเชื่อสายตาหลังจาก132วันที่ไม่มีแม้แต่หยดเดียวคืนนี้ฝนกลับตกลงมาและน่าแปลกตกเฉพาะที่ป่าภูลุงที่ประเสริฐเพิ่งวางอัฐิพ่อของเขาไว้เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนผู้คนที่ยังไม่นอนพากันออกมาที่หน้าบ้านเพียงเพื่อมองไปยังแสงฟ้าที่วาบขึ้นตรงเนินเขาพวกเขากระซิบกันเบาๆบางคนขนลุกซู่แล้วเดินกลับเข้าบ้านโดยไม่พูดอะไรอีกสำหรับประเสริฐเมื่อได้ยินเสียงฝนกระทอบชายคาเขานั่งนิ่งในความมืดมือยังถือถ้วยชาเย็นเฉียบเขาไม่ได้ตกใจไม่เชิงเขาแค่รู้สึกว่าหัวใจเขาสั่นไหวเบาๆราวกับมีใครบะ หางคนกำลังเอื้อนเอ่ยจากอีกฟากของโลกด้วยวิธีที่ไม่สามารถอธิบายได้ 3 วันต่อมาประเสริฐกลับเข้าป่าอีกครั้งลมอ่อนๆพัดมาและอากาศชื้นกว่าเดิมแต่ทางเดินยังคงรกเรื้อเหมือนเดิมเมื่อถึงต้นสามยอดเขาหยุดนิ่งอยู่ครู่หนึ่งทุกสิ่งยังคงเหมือนเดิมจนน่าประหลาดไม่มีใบไม้แม้แต่ใบเดียวตกทับบนผ้าที่คอลุมโถอัฐิไม่มีร่องรอยของสัตว์ใดเดินผ่านไม่มีมูลไม่มีรอยขูดไม่มีแม้แต่รอยเท้าเล็กราวกับพื้นดินบริเวณนี้ได้รับการปกปักอย่างแน่นหนา ประเสริฐก้มลงตั้งใจจะปัดดินข้างๆโถอัฐแต่สายตาของเขากลับหยุดอยู่ที่รอยกรงเล็บใหญ่และลึกเอียงไปทางด้านหนึ่งกดลงบนดินชื้นราวกับเพิ่งถูกกดเมื่อคืนแต่มีเพียงรอยเดียวไม่มีรอยมาไม่มีรอยไป เขานิ่งอึ้งแล้วค่อยๆหยิบธูป3 ดอกจากกระเป๋าเสื้อปักไว้บนก้อนหินใกล้หลุมขณะจุดไฟลมเย็นกรรโชกมาจากด้านหลังแรงจนธูปทั้ง3 ดอกหักพร้อมกันตรงกลางควันดับทันทีกลิ่นควันยังไม่ทันจางกลิ่นหนึ่งใหม่ก็แทรกเข้าจมูกฉุนฉุนชื้นชื้นเจือกลิ่นบางอย่างแปลกประหลาดคล้ายกลิ่นหนังสัตว์เก่าและโคลนป่าที่หมักหมมมานานปี ประเสริฐไอจนตัวงอดวงตาแสบเขาหันซ้ายขวาแต่วงป่ายังคงเงียบเหมือนม่านผ้าที่ยังไม่มีใครดึงมีเพียงใจเขาเท่านั้นที่เริ่มรู้สึกวูบไหวกับบางอย่างที่ไม่ใช่ความกลัวแต่มันคือสัญชาตญาณความรู้สึกบางอย่างที่ลึกมากราวกับมีสายตาคู่หนึ่งกำลังมองเขาอยู่จากที่ไกลมากหรือใกล้มาก คืนนั้นเมื่อเขากลับถึงบ้านประเสริฐไม่ได้กินข้าวไม่ได้เปิดไฟเขานั่งลงข้างหีบไม้เก่าของพ่อหีบที่นับตั้งแต่พ่อจากไปเขายังไม่เคยเปิดมันอีกเลยไม่รู้เพราะเหตุใดคืนนั้นหลังจากธูปหักใจเขากลับถูกผลักด้วยพลังบางอย่างแรงกล้าเหมือนมีมือจากในป่าผลักเขานั่งลงวางมือเบาๆบนฝากล่อง หีบส่งเสียงเอียดแห้งผากเมื่อเปิดออกกลิ่นไม้เก่าผสมกับกลิ่นราเก่าปะทะจมูกจนเขาเบะหน้าข้างในมีเพียงของเก่าหลายชิ้นเสื้อผ้าคากีสีซีดเชือกเส้นเล็กที่เปื่อยยุ่ยและผ้าสีแดงม้วนอยู่ในถุงผ้าหยาบประเสริฐแกะออกช้าๆทีละชั้น ผ้าสีแดงนั้นเก่าขอบขาดเหมือนโดนแมลงกัดบนผ้ามีตัวอักษรสีดำที่เริ่มเลือนว่าไม่เก็บคนเก็บคำแปลว่าไม่เก็บคนเก็บคำพูดเส้นหมึกไม่เรียบชัดเจนว่าเขียนด้วยมือด้วยหมึกดิบโบราณแต่ทุกเส้นยังคงเหมือนมีชีวิตเหมือนจ้องเขาอยู่ ประเสริฐวางผืนนั้นลงข้างๆพลิกของในหีบต่อใต้เสื้อผ้าเก่าคือสมุดเล่มเล็กปกหนังเก่าเปลี่ยนสีมีรอยราแต้มขาวเมื่อเปิดดูหน้าแรกเป็นอักษรล้านนาโบราณแบบที่พ่อเคยสอนเขาตอนยังเล็กตอนนั้นเขาไม่สนใจแต่ตอนนี้ทุกเส้นหมึกเหมือนพุ่งเข้าใจตาบังคับให้เขาอ่านแม้จะต้องสะกดทีละคำ หน้าแรกๆเป็นบันทึกเกี่ยวกับต้นไม้ลำห้วยตำแหน่งไม้หวงห้ามในป่าแต่ยิ่งถัดไปลายมือก็ยิ่งสั่นเบี้ยวเหมือนเขียนขณะมือสั่นจนเขาหยุดอยู่ที่ข้อความหนึ่ง เดือน 7ฉันผิดป่าเคยเตือนแล้วครั้งหนึ่งฉันรอดเพราะมีคนรับแทนถ้าชาติหน้าลืมสิ่งที่ป่าเคยเก็บไว้จะถูกเอาคืน เขาหยุดหายใจชั่วครู่บรรทัดนั้นเขียนด้วยหมึกเข้มกว่าและตอนท้ายเหมือนมือคนเขียนสั่นไม่มีชื่อไม่มีคำอธิบายแต่ประเสริฐเข้าใจเขารู้ว่าอะไรบางอย่างที่พ่อเคยปิดบังในอดีตกำลังกลับมาเหมือนลมเย็นจากป่ายามเย็นวันนี้แฝงตัวอยู่เย็นเยียบ และเขาเริ่มรู้สึกชัดเจนยิ่งกว่าครั้งไหนๆว่าสิ่งที่กำลังมองเขาอยู่ไม่ใช่ป่าแต่คือคำสาบานคำสาบานที่ไม่มีใครกล้าลืม3 วันหลังจากอ่านสมุดบันทึกเก่าของพ่อจบประเสริฐตัดสินใจกลับเข้าป่าอีกครั้งครั้งนี้เขาพกขวดน้ำเปล่าและใบตองสดติดตัวไปด้วยเขาไม่รู้แน่ชัดว่าทำไมแต่ในใจเหมือนมีลางบางอย่างบอกให้เขานำบางสิ่งบางอย่างกลับออกมาเพื่อยืนยันสิ่งที่เขายังไม่กล้าพูดออกมาเป็นคำเมื่อใกล้ถึงต้นสามยอดเสียงน้ำไหลเบาๆดังขึ้นทำให้เขาชะงักเขาเงยหน้ามองไปรอบๆแล้วก้มลงลำธารที่แห้งขอดมานานหลายปีบัดนี้กลับไหลอีกครั้งสายน้ำใสสะอาดไหลผ่านซอกหินแวววาวดุจจะแพรไหมท่ามกลางพื้นป่าสีเขียวเขาคุกเข่าลงเอื้อมมือแตะน้ำเย็นสดชื่นและแปลกอย่างบอกไม่ถูกมีกลิ่นหอมอ่อนๆเจืออยู่คล้ายหญ้าที่เพิ่งตัดผสมกลิ่นดินเปียกและยางไม้ไม่ใช่กลิ่นของป่าหลังฝนแต่มันบริสุทธิ์กว่าราวกับเพิ่งถือกำเนิดจากใต้ผืนดิน ประเสริฐตักน้ำใส่ขวดที่นำมาใช้ใบตองมัดปากขวดอย่างระมัดระวังแล้วออกจากป่าตอนแสงแดดเพิ่งพ้นขอบเขาพอกลับถึงบ้านเขานำน้ำไปให้เพื่อนบ้านคนหนึ่งคุณยายที่ป่วยข้ออักเสบเรื้อรังมา3 ปีกินยาเท่าไรก็ไม่หายเขาไม่ได้คาดหวังมากแต่เพียง2 วันถัดมาคุณยายก็ลุกเดินได้ไม่ต้องร้องไห้ทุกครั้งที่อากาศเปลี่ยนอีกต่อไป ข่าวลือแพร่กระจายอย่างรวดเร็วชาวบ้านเริ่มแวะมาขอน้ำจากเขาบางคนถือขวดพลาสติกมาบางคนเอาหม้อดิน ประเสริฐไม่ห้ามแต่ก็ไม่ชักชวนเขาแค่พูดว่าถ้าใจพวกคุณศรัทธาจริงป่าจะไม่ปฏิเสธ และมันก็เป็นเช่นนั้นจริงบางคนนำน้ำใสกลับบ้านดื่มแล้วท้องไม่อืดหลับสนิทขึ้นเด็กที่เป็นโรคผิวหนังเรื้อรังหลังล้างมือด้วยน้ำนี้รอยแดงก็จางลงเหมือนไม่เคยมีอยู่ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะได้ผลเช่นนั้น ชายวัยกลางคนคนหนึ่งที่เคยถูกลือว่าเป็นคนลักลอบตัดไม้เคยพูดถากถางคุณตาทองดีตอนท่านยังมีชีวิตแอบเข้าไปในป่าเพื่อตักน้ำพอกลับถึงบ้านเพียงเปิดฝาขวดกลิ่นคาวแรงคล้ายปลาตายเน่าโชยมาทันทีน้ำขุ่นมัวมีคราบลอยเขาตกใจขว้างขวดน้ำทิ้งพูดพึมพำสิ่งที่ไม่มีใครฟังรู้เรื่อง อีกคนหนึ่งเป็นนายพรานที่เคยโม้ว่าดักสัตว์ใกล้ภูลุงก็พบเหตุการณ์คล้ายกันน้ำที่ขนออกมาจากป่าใสแจ๋วแต่พอถึงหน้าหมู่บ้านก็เกิดฟองกลิ่นเหม็นแรงก้นขวดมีตะกอนคล้ายดินเหนียวเน่า ประเสริฐไม่พูดอะไรเขาแค่นั่งเงียบๆที่ชานบ้านสายตาเหม่อมองไปยังป่าเขารู้ดีไม่ใช่น้ำจากลำธารที่รักษาโรคแต่เป็นป่าที่กำลังตอบแทนใครมีใจป่าตอบแทนใครใจหยาบป่าตอบโต้ และเขาเริ่มเชื่อว่าวิญญาณของพ่อเขาคุณตาทองดียังคงอยู่ในป่าแห่งนั้นไม่ใช่เพื่อเอาคืนแต่เพื่อรักษาคำพูดดังเช่นผืนผ้าสีแดงที่เขาเคยพบไม่เก็บคอนอเก็บคำเย็นวันหนึ่งปลายเดือนขณะประเสริฐกำลังนั่งเหลาด้ามเก้าอี้ที่ลานบ้านเงาร่างชายผอมคนหนึ่งปรากฏที่หัวซอยท่าทางเดินกระผลกระเพลกก้าวช้าๆแต่แววตาแปลกเหมือนแบกบางอย่างหนักอึ้งมาด้วยเมื่อเขาเข้ามาใกล้ประเสริฐจำได้ทันทีนั่นคือคุณลุงชัยเพื่อนเก่าของพ่อเขาผู้ที่หายหน้าจากหมู่บ้านไปนานหลายปี ไม่ต้องทักทายลุงชัยแค่ยืนอยู่ตรงนั้นครู่หนึ่งแล้วเปล่งเสียงแหบพร่าราวกับดึงออกจากอกแต่ละคำ ลุงได้ยินเรื่องเสือขาวแล้วมึงเจอมันจริงๆใช่ไหม ประเสริฐไม่ตอบเขาแค่ดึงเก้าอี้ตัวหนึ่งให้ลุงชัยนั่งลงทั้งสองนั่งเงียบอยู่นานแล้วลุงชัยก็เริ่มเล่าน้ำเสียงไม่สั่นแต่หนักแน่นเหมือนลมเย็นจากป่าที่พัดออกมาไม่รีบร้อนไม่หลบเลี่ยง ตอนนั้นมี5 คนลุงพ่อมึงแล้วก็อีก3 คนในหมู่บ้านเราเข้าไปลึกในภูลุงตั้งใจจะโค่นต้นไม้พยุงต้นหนึ่งใหญ่มากหลายวงแขนโอบไม่รอบทุกคนรู้ดีว่าเป็นเขตหวงห้ามแต่เงินมันทำให้คนตาบอด ลุงชัยเงยหน้ามองไปทางป่าดวงตาเหมือนยังเห็นภาพในอดีต ตอนต้นไม้ล้มพื้นดินสั่นสะเทือนไม่มีใครพูดอะไรแต่มึงรู้ไหมฝุ่นยังไม่ทันจางจากอีกฟากของทุ่งโล่งเสือขาวตัวหนึ่งก็ปรากฏตัวมันยืนอยู่ไม่คำรามไม่พุ่งเข้าใส่แค่มองมองพวกเราทีละคอนอไม่ไหวติงและไม่มีใครกล้าขยับลุงจำได้ชัดดวงตามันสว่างเหมือนแสงจันทร์ส่องผ่านน้ำขุ่น หลังจากนั้นแต่ละคนก็เจอเรื่องเขาเล่าต่อเสียงต่ำลงหน่อยหายไปในป่าหาไม่เจอแม้แต่ศพเทิดกระดูกสันหลังหักตอนตัดไม้ครั้งต่อมานอนติดเตียงมาจนถึงทุกวันนี้เล็กสติแตกพร่ำเพ้อทั้งวันว่าตาขาวตาขาวส่วนลุง เขาหยุดชั่วครู่มือเผลอแตะลูกประคำที่คล้องคอไว้ พ่อมึงรั้งลุงไว้ตอนพวกนั้นจะกลับไปโค่นต้นไม้เพิ่มเขายืนขวางลุงบอกว่าชัยไปเถอะมึงยังมีทางกลับอย่าให้ป่าเลือกอีกลุงเชื่อลุงกลับบ้านนับจากวันนั้นลุงไม่กล้ากลับไปแต่ทุกปีตรงวันนั้นลุงฝันเห็นเสือขาวไม่คำรามแค่มอง ประเสริฐไม่พูดอะไรแต่ในใจเขาเหมือนมีบางอย่างเพิ่งต่อกันติดคำถามที่คาใจเกี่ยวกับพ่อกับป่ากับคำสาบานตอนนี้มีอีกหนึ่งชิ้นส่วนที่ยังมีลมหายใจมีเนื้อมีตัวกำลังนั่งอยู่ตรงหน้าเขาและตัวสั่นไม่ใช่เพราะความหนาวแต่เพราะความทรงจำที่เก็บงำมานานเกินไป ข่าวลือเกี่ยวกับป่าภูลุงเริ่มแพร่ออกไปนอกเขตหมู่บ้านบ้านวังลมหลังเรื่องราวเกี่ยวกับลำธารฟื้นคืนและผู้ป่วยที่หายอย่างเป็นปาฏิหาริย์1 สัปดาห์หลังจากที่ลุงชัยปรากฏตัวคณะสำรวจจากกรุงเทพก็มาถึงหมู่บ้านพวกเขาสวมชุดยูนิฟอร์มสีเขียวแบกเป้สะพายไหล่มือถือแผนที่ภูมิประเทศและอุปกรณ์วัดต่างๆพวกเขาบอกว่ามาเพื่อประเมินศักยภาพการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศบริเวณป่าด้านตะวันตกพื้นที่ที่เกี่ยวโยงกับหลุมอัฐิของคุณตาทองดี ประเสริฐไม่ได้ขัดขวางเขาเพียงพูดเบาๆว่าถ้าพวกคุณมีใจจริงป่าจะรู้แต่ถ้ามีแผนในใจป่าก็จะรู้กลุ่มวัยรุ่นยิ้มพยักหน้าแล้วเดินลุยไปพร้อมกล้องถ่ายรูป GPS เข็มทิศแผนที่มีดป่าและสายตาเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นที่ปิดไม่มิด พวกเขาเข้าไปในป่ายามเช้าพอตกเย็นไม่มีใครกลับออกมาคืนผ่านไปในความเงียบผิดปกติเช้าวันถัดมาชาวบ้านพบรถกระบะของคณะสำรวจนิ่งอยู่ริมป่าประตูรถไม่ได้ล็อกกุญแจยังเสียบคาอยู่ภายในรถมีแผนที่หล่นเกลื่อนไฟฉายยังเปิดสลัวรองเท้าหลายคู่กระจัดกระจายแต่ไม่มีร่องรอยของคอนออุปกรณ์อย่างมีดจอบไม้ชี้ทางถูกบิดงอหักครึ่งทิ้งกระจายเหมือนมีใครเจตนาโยนทิ้ง บนพื้นรอบๆมีรอยข่วนขีดชัดเจนยาวลึกและไม่เป็นทิศทางยังมีรอยเท้าแต่ไม่ใช่ของคอนอและก็ไม่ใช่ของสัตว์เป็นรอยที่จมลึกอย่างผิดปกติเหมือนสิ่งมีชีวิตที่วางเพียงขาข้างเดียวแล้วหายวับไปในอากาศ ข่าวการหายตัวของคณะสำรวจแพร่กระจายรวดเร็วเหมือนไฟไหม้ทุ่งหญ้าแห้งชาวบ้านตกใจคนนอกเริ่มระแวดระวังแต่สำหรับประเสริฐเมื่อได้ยินเรื่องนี้เขากลับเดินกลับบ้านอย่างเงียบๆหยิบแผ่นไม้มีดแกะสลักและกระป๋องสีดำหนึ่งใบ วันถัดมาเขาแบกป้ายไม้ขึ้นป่าเพียงลำพังปักไว้ตรงทางเข้าสู่หลุมอธิคุณตาทองดีที่ซึ่งร่องรอยประหลาดทั้งหมดรวมตัวอยู่ บนป้ายนั้นมีเพียงข้อความเดียวชัดเจนหนักแน่น ป่ารักษาคำผู้ไร้บุญคุณห้ามก้าวต่อ ไม่มีใครกล้าเอาลงไม่มีใครหัวเราะหรือซุบซิบอีกป้ายนั้นตั้งอยู่ตรงนั้นเหมือนคำเตือนไม่ใช่จากประเสริฐแต่จากป่าคำเตือนที่ไม่ได้ส่งถึงหูมนุษย์แต่ส่งถึงใจเย็นวันนั้นท้องฟ้าหม่นเหมือนจะมีฝนแต่ไม่มีแม้แต่หยดเดียวตกลงมาขณะที่ประเสริฐกำลังปรับป้ายเตือนหน้าทางเข้าป่าเขาเห็นเงาร่างของใครบางคนก้าวช้าๆบนทางดินแดงก้าวแต่ละก้าวหนักอึ้งราวกับแบกบาปมาหลายสิบปีนั่นคือลุงชัย ไม่มีคำทักทายไม่มีคำพูดเกินจำเป็นลุงชัยยืนเงียบอยู่หน้าอัฐิคุณตาทองดีอยู่นานก่อนจะค่อยๆคุกเข่าลงก้มศีรษะลงท่ามกลางใบไม้ผุยใต้ต้นสามยอดบ่าเขาสั่นไม่ใช่เพราะหนาวแต่เพราะสะอื้นนานมากหลังจากนั้นเขาจึงล้วงมือจากกระเป๋าเสื้อออกมาพร้อมของสิ่งหนึ่งผ้าสีแดงเก่าขาดตัวหนังสือเลือนนั่นคือผืนผ้าที่พ่อของประเสริฐเคยเก็บไว้ในหีบมาเนิ่นนาน ลุงเก็บนี่มานานกว่า30 ปีแล้วลุงชัยพูดเสียงแหบพร่าแต่ละคำเหมือนข่วนอกอทุกครั้งที่เห็นลุงก็นึกถึงวันนั้นที่พวกเราตัดไม้แล้วมึงคุกเข่าขอให้หยุดมึงไม่โกรธแค่ว่าถ้าพวกมึงยังทำก็อย่าโทษกูที่ป้ารักษาไว้ไม่อยู่มึงช่วยชีวิตลุงไว้ลุงรู้แต่ลุงกลับใช้ชีวิตเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นลุงผิดแล้วทองดีเอ้ยลุงผิดจริงๆน้ำตาเขาร่วงโดยไร้เสียงแต่หยดลงตรงจุดที่วางอัฐิเหมือนหยดหนี้ที่ถูกชำระประเสริฐไม่ขัดจังหวะไม่พูดอะไรเขาแค่นั่งลงข้างๆเปิดกระบอกไม้ไผ่เทน้ำใสบริสุทธิ์ลงถ้วยแล้วยื่นให้ลุงชัย พ่อผมไม่รักษาคอนอพ่อผมรักษาคำแต่ลุงวันนี้ลุงได้รักษาส่วนที่ยังเป็นคนของตัวเองไว้แล้ว ลุงชัยรับถ้วยน้ำดื่มรวดเดียวก่อนจะวางลงข้างป้ายหินสายตาเขาแต่ที่ข้อความที่สลักลึกบนหินเก่ารักษาคำนับแต่นั้นไม่มีใครได้ยินลุงชัยพูดถึงเรื่องป่าอีกเลยแต่คนในหมู่บ้านเริ่มเปลี่ยนช้าๆแต่มั่นคงทุกเทศกาลทุกวันพระใหญ่ผู้คนไม่ไปรวมตัวกันที่ศาลากลางพวกเขาแยกย้ายเป็นกลุ่มเล็กๆแบกธูปดอกไม้ป่าผลไม้ขึ้นไปยังหลุมอัฐิคุณตาทองดีไม่มีการไหว้แบบเอิกเกริกไม่มีการถ่ายรูปอวดพวกเขาแค่วางของก้มศีรษะลึกแล้วกลับลงมา ไม่มีใครบอกให้ทำไม่มีใครประกาศหรือชวนแค่ในใจอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปส่วนหนึ่งเพราะกลัวแต่อีกส่วนหนึ่งเพราะสำนึกเพราะพวกเขารู้ว่ามีวิญญาณบางดวงไม่ต้องการหลุมศพใหญ่โตแค่ขอให้ได้พักในที่ที่ควรอยู่และมีคำสาบานบางคำป่าจะรักษาให้แทนคนตลอดไป หลายเดือนหลังจากเรื่องราวของอธิคุณตาทองดีค่อยๆเผยแพร่ออกไปนอกเขตจังหวัดเลยคณะนักวิจัยชีววิทยาจากเชียงใหม่ได้เดินทางมาพวกเขาไม่ได้ขนอุปกรณ์มากมายไม่ได้ใช้รถกระบะหรูหราเหมือนคณะก่อนๆพวกเขามีแค่สมุดบันทึกไม่กี่เล่มดินสอกล้องฟิล์มเก่าและธูปหนึ่งกำ หัวหน้าคณะชายวัยประมาณ50ปลายๆผมหงอกประปรายเดินมาหาประเสริฐในเช้าที่หมอกลงจัดก้มศีรษะอย่างลึกพวกเราไม่ได้มาเพื่อวัดพวกเราแค่อยากบันทึกในสิ่งที่ป่ากำลังรักษาไว้ ประเสริฐไม่ตอบทันทีเขาจ้องมองชายคนนั้นอยู่นานราวกับมองลึกลงไปถึงรากลึกของเจตนาแล้วจึงพยักหน้าเพียงครั้งเดียวและเช้าวันรุ่งขึ้นเขานำทางพวกเขาเข้าสู่ป่าไม่ใช่ทางหลักแต่เป็นทางแคบที่เดินได้ทีละคนเส้นทางที่เมื่อก่อนพ่อเขาเคยเหยียบด้วยเท้าเปล่าเพื่อเปิดทาง พวกเขาไม่ส่งเสียงดังทุกย่างก้าวเบาทุกกิ่งไม้ที่สัมผัสไหล่ถูกยกเบาๆราวกับกำลังเดินผ่านสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของแผ่นดินเมื่อใกล้ถึงหลุมอัฐิของคุณตาทองดีทุกคนก้มศีรษะพร้อมกันจุดธูป3ดอกวางไว้บนก้อนหินใหญ่ไม่มีใครถ่ายรูปไม่มีใครพูดมีเพียงเสียงน้ำไหลเบาๆกับกลิ่นควันธูปที่ลอยผสมกับกลิ่นป่า ตลอด3วันของการสำรวจพวกเขาพบพืชหายากถึง43ชนิดหลายชนิดไม่เคยมีบันทึกในเอกสารชีววิทยาใดในประเทศไทยพบตาน้ำใต้ดิน2สายห่างกันเพียงไม่กี่ร้อยเมตรน้ำไหลจากใต้ดินลึกแต่ใสและหวานอย่างน่าแปลกเช้าบางวันขณะที่หมอกยังไม่จางสมาชิกคนหนึ่งในคณะยื่นภาพถ่ายมือสั่นเป็นรอยกรงเล็บเสือพิมพ์อยู่บนดินชื้นกว้างกว่าฝ่ามือผู้ใหญ่ลึกและคมไม่มีรอยเท้าอื่นใดประกอบ ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อสัตว์นั้นไม่มีใครพูดเสียงดังแต่ทุกคนรู้ป่ายอมรับการปรากฏตัวของพวกเขาเพียงเพราะพวกเขามาด้วยใจจริงไม่ได้แบกความโลภมาด้วย ก่อนออกจากหมู่บ้านหัวหน้าคณะเดินมาที่หน้าบ้านของประเสริฐก้มศีรษะอีกครั้งกล่าวเบาๆว่า ผมอธิบายไม่ได้แต่ผมเชื่อที่นี่ไม่ใช่แค่ป่า การอำลาเกิดขึ้นเงียบๆที่เชิงเขาไม่มีน้ำชาไม่มีภาพถ่ายเป็นที่ระลึกมีเพียงการจับมือการพยักหน้าที่เข้าใจกันโดยไม่ต้องพูดและสายตาที่เหมือนต้องการพูดมากกว่าคำหัวหน้าคณะชายวัยกลางคนผมสีเกลือพริกไทยที่ยังคงสงบนิ่งตั้งแต่แรกเป็นคนสุดท้ายที่เดินเข้ามาหาประเสริฐ เขาไม่ยื่นมือจับไม่ยิ้มแค่ยืนเงียบเผชิญหน้ากันใต้ฟ้าเทาสลัวของเช้าป่าที่อบอวลด้วยไอหมอกอ แล้วเอ่ยช้าๆแต่ละคำเหมือนคั้นออกจากส่วนลึกที่สุดของหัวใจ ที่นี่ไม่ใช่แค่ป่าที่นี่คือสถานที่ที่วิญญาณถูกเก็บรักษาเพราะคำสัญญาเก่า ว่าแล้วเขาก็ก้มศีรษะลึกเหมือนคำนับต่อบางสิ่งที่กำลังดำรงอยู่รอบตัวแม้มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแล้วจึงหันหลังเดินจากไป ประเสริฐยืนอยู่นิ่งนานหลังจากคณะนักวิจัยลับสายตารอบตัวเงียบสนิทเหลือเพียงเสียงลมแผ่วพัดใบหญ้าริมลำธารในช่วงเวลานั้นเขาเหมือนได้ยินเสียงของพ่อคุณตาทองดีดังขึ้นจากยอดไม้ต่ำลึกและช้าเหมือนคำสลักลงบนกระดูก ถ้าเรารักษาคำป่าจะปกป้องถ้าเราทรยศป่าจะเอาคืน ประเสริฐก้มศีรษะไม่ใช่เพื่อไหว้ใครแต่เพื่อคำนับต่อคำสัญญาที่เขากำลังสืบต่อแทนพ่อเพราะเขารู้ดีไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสรักษาวิญญาณดวงหนึ่งไว้ในโลกนี้แต่ถ้ารักษาได้ป่าทั้งผืนจะยืนอยู่ข้างหลังโดยไม่ต้องเปล่งเสียง ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถรักษาคำพูดได้จนถึงลมหายใจสุดท้ายแต่หากมีใครคนหนึ่งทำได้คำนั้นจะไม่ตายไปพร้อมกับผู้ล่วงลับแต่มันจะกลายเป็นลมหายใจของผืนดินเป็นจังหวะหัวใจของป่าและเป็นสายตาเงียบงันของเสือขาวที่ไม่เคยคำรามแต่ปรากฏทุกครั้งเมื่อจำเป็น เรื่องราวของประเสริฐและคุณตาทองดีไม่ใช่แค่เรื่องของป่าอาถรรพ์หรือเสือขาวลึกลับแต่มันคือเรื่องของความภักดีของความกตัญญูและของคุณค่าของการรักษาคำพูดแม้คนที่กล่าวคำสาบานนั้นจะจากไปแล้วคุณตาทองดีไม่ทิ้งมรดกไม่สอนลูกให้รวยไม่ถ่ายทอดเคล็ดลับชีวิตเขาเพียงฝากประโยคเดียวไว้พาลูกพ่อกลับไปยังที่ที่พ่อเคยสาบานและด้วยการทำตามสิ่งนั้นประเสริฐได้สืบต่อวิธีของคนจริง ในโลกทุกวันนี้หลายคนอาจมองว่าคำพูดเป็นแค่ลมปากพูดแล้วก็ลืมรักษาหรือไม่ก็ไม่สำคัญแต่ป่าไม่ลืมธรรมชาติไม่ลืมและใจคนถ้ายังรู้สึกผิดเมื่อทำผิดก็จะไม่ลืมเช่นกัน ถ้าเรารักษาความสัตย์รักษาความจริงใจแม้วันที่ไม่มีใครอยู่ข้างเรายังมีสิ่งที่มองไม่เห็นจะคงอยู่เพื่อปกป้องเราแต่ถ้าเราทรยศบุญคุณมองข้ามคำที่เคยสัญญาไม่ต้องมีใครลงโทษชีวิตเองจะทวงคืนในสิ่งที่เคยมอบให้การรักษาคำไม่ใช่เพราะกลัวป่าจะเอาคืนแต่เพราะนั่นคือหนทางเดียวที่จะได้รับการยอมรับจากป่า หากเรื่องของป่ารักษาคำและเสือขาวเฝ้าหลุมทำให้คุณลุงคุณป้ารู้สึกสะเทือนใจขอจงแบ่งปันวิดีโอนี้ต่อไปเพื่อให้ผู้คนเข้าใจว่าคุณค่าบางอย่างไม่เขียนไว้ในหนังสือแต่อยู่ในวิธีที่เรามีชีวิตอยู่และรักษาสัญญากับอดีต และอย่าลืมกดติดตามช่องสุขใจในบั้นปลายเพื่อรับฟังเรื่องราวลึกซึ้งเต็มไปด้วยความเมตตาและมนุษยธรรม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ